สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ในค่ำคืนนี้เราจะมาทำ random กันในหัวข้อเรื่องที่ว่า ค่ำคืนนี้เขาฝากบอกคุณว่าแม่หมอจะอ่านเป็น dialogue นะคะ ก็คือแทนคำพูดของเขานะคะ ในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจนะ ฉันรักและคิดถึงเธอมากๆ แต่ฉันไม่สามารถที่จะบอกเธอได้ บอกใครได้ แม้กระทั่งเธอ ฉันก็อยากจะ action อะไรกับเธอนะ อยากจะบอกความรู้สึก อยากพิชิตใจเธอ แต่ฉันไม่มีหนทางจริงๆ ฉันไม่รู้จริงๆว่าฉันจะเลือกเดินทางไหนสำหรับความรักของฉัน แต่ฉันรักเธอนะ ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถที่จะ take action ในเรื่องความรักกับเธอได้เลย ฉันอยากมีทางออกนะ กำลังหาทางออกอยู่ว่าจะทักเธอไปยังไงดี แต่คิดแล้วคิดอีกฉันก็ไม่ทัก บางทีฉันเขียนข้อความไว้แล้วนะ ฉันก็ลบทิ้งอ่ะเธอตัวตัวเอง ไม่รู้จะทำยังไง อยากบอกความรู้สึกกับเธอจังเลย ตอนนี้นะ อยากบอกให้เธอรู้ว่าฉันคิดอย่างไรกับเธอ เธอมีค่าสำหรับฉันมากนะ รู้ไหม และตอนนี้ค่ำคืนนี้ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย ฉันไม่เคยคิดถึงใครมากเท่ากับเธอมาก่อนเลย เธอมีคุณค่าในตัวเองมากๆ เธอมีค่าสำหรับใจฉันมาก เธอมี เธอดีต่อใจฉันน่ะ ฉันอยากจะแอบไปหาเธอจังเลย คิดถึงมากๆเลย ฉันอยากไปมีความสุขกับเธอ ไปมอบความสุขให้กับเธอ แล้วก็ได้รับความสุขกับเธอกลับมา ฉันอยากได้รับรักจากเธอ แต่ว่าฉันก็ต้อง <coughs> เข้มแข็งเข้าไว้ เพราะว่าสถานการณ์ยัง action อะไรไม่ได้ สถานะเรามันแตกต่างกันไงเธอ นะ อาจจะเป็นรักต่างวัย เป็นรักทางกายต้องสร้างระยะห่าง หรือเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากๆ ราวฟ้ากับดิน ฉันก็เลยไม่กล้า action อะไรกับเธอ ฉันอยากพบเจอเธอมากๆเลย อยากจะเป็นกัลยาณมิตร อยากจะเป็นกัลยาณมิตรกับเธอ อยากจะเป็นเพื่อนเธอ อยากจะเป็นดีลงานกับเธอ อยากจะใกล้ชิดกับเธออะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ได้ ฉันอยากจะมีเธออยู่ในชีวิตของฉัน ฉันอยากเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่านี้ ฉันอยากมี เอ่อ ฉันอยากมีสิทธิ์ อยากมีอะไรที่มันตัดสินใจได้มากกว่านี้ ทุกวันนี้ฉันเฝ้าแต่ส่องมองเธอ ศึกษาดูใจเธอในทางโลกโซเชียลเท่านั้น เธอเป็นสิ่งที่ฉัน คร่ำครวญละเมอเพ้อฝันถึง เธอเป็นอะไรที่โดดเด่นสำหรับในใจฉันมาก ฉันไม่เคยถูกชะตา ฉันไม่เคยถูกตาต้องใจใครมากเท่านี้เลย ฉันรักเธอ ฉันละเมอเพ้อพบถึงถึงเธอ แต่ฉันเนื่องด้วยความแตกต่างระหว่างเรา ก็อย่างว่าแล้วแล้วก็ความห่างไกลทำให้ฉันได้แต่แอบส่องเธอแล้วก็ละเมอเพ้อพบถึงเธอเท่านั้น ฉันจะยังคงรักเธอ ฉันจะยังคงส่องเธอ และจะติดตามชีวิตของเธอตลอดไป อันนี้ก็คือเป็นไดอะล็อกของไพ่ทาโร่นะคะ ทีนี้เราจะมาฟังใจเขากันนะคะสำหรับคืนนี้ ฟังใจเขากันสำหรับคืนนี้นะคะ ว่าในใจเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง โดยไพ่ฟังใจนะคะฉันจะยังรักเธอ มันคอยดูแลรักษาดวงใจคือ ฉันก็คงจะยังรักเธอตลอดไป ตายเอาดาบหน้า ฉันมั่นคงกับเธอนะ ฉันมั่นใจว่าฉันรักเธอ แต่ฉันก็อีโก้ เชยังไม่ตายคืออีโก้สูงมาก หลับตาก็คิดถึงแต่เธอ ฉันคิดถึงแต่เธอมากๆเลย ตอนนี้ฉันอยู่อย่างเหงาๆ ฉันเหงามากๆ เพราะว่าคิดถึงเธอ เอาเสียงเพลง เป็นกำลังใจ ฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงแบบไหน เสียงเพลงอะไร ฉันก็ทำให้คิดถึงเธอท่อนทุกๆท่อนน่ะ มันก็กลายเป็นเธอในทุกท่อนในเสียงเพลงนั้น เหงามากคิดถึงมากเลย แล้วก็ส่องดูเธอตลอด ส่องส่องส่องค้นหาดู ศึกษาดูเธออยู่ในโลกโซเชียลนั่นเอง ฉันรักเธอนะ ฉันอยากบอกว่ารักเธอในค่ำคืนนี้ แล้วก็อยากดูแลเธอ เป็นห่วงเธอมากๆ และอยาก action กับเธอมากๆ ตอนนี้คลั่งรักเธอมากแล้ว อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดอย่างไรกับฉัน เธอมีแรงดึงดูดสำหรับฉันมากๆเลยนะ หรืออาจจะเป็นเราทั้งคู่มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน และนั่นคือความรัก ฉันรักเธออยากจะบอกฝันดีด้วยนะคะ ฝันดี อยากจะบอกรักและก็ฝันดีด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้ก็จบไปนะคะสำหรับแรนดอมในค่ำคืนนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมพยิปซีซีซี